จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำโจทย์เกี่ยวกับการหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติกันบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะ เดี๋ยวเราทบทวนกันนิดนึงนะคะ เริ่มสตาร์ทจากจุดนี้ใช่ไหมคะ จุด หนึ่ง ศูนย์ ใช่ไหมคะ ตรงนี้มุมด้านบนนะคะ มุมพายส่วนสองเรเดียนนะคะ จุดนี้เป็นจุดพิกัด ศูนย์ หนึ่ง ถัดมานะคะ จุดนี้มุมพายเรเดียนนะคะ หรือสามพายเรเดียน ห้าพายเรเดียน อะไรแบบนี้นะคะ ครูจะเขียนว่าคี่พายนะคะ จุดปลายนะคะ เป็นพิกัดลบหนึ่ง ศูนย์นะคะ และด้านล่างนะคะ ด้านล่างเนี่ยเป็นมุมสามพายส่วนสองนะคะ ซึ่งมีพิกัด ศูนย์ ลบหนึ่งนะคะ และจุดเริ่มต้นของเรานะคะ จุดหนึ่ง ศูนย์นะคะ ซึ่งเป็นมุมสองพายนะคะสี่พาย หกพาย อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นคู่พายนะคะ ถ้าเรียนจำได้นะคะ เราจะกำหนดให้ค่า x ในพิกัดของจุดปลายส่วนโค้งเนี่ยนะคะ แทนค่า cos theta นะคะ และค่า y ของพิกัดจุดปลายส่วนโค้งนะคะ แทนค่า sin theta นะคะ หรือท่องง่ายๆคือ x cos y sin นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อที่หนึ่งนะคะ ว่าเขาต้องการให้หาผลลัพธ์ของอะไรนะคะ cos pi นะคะ คูณ cos ศูนย์คูณกับ cos สองพายนะคะ คูณ cos ห้าพาย นักเรียนก็เริ่มจากหาค่าของ cos pi เลยนะคะ cos pi นะคะ พายอยู่ตรงไหนนะคะ มุมพายเรเดียนนะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ จุดตรงนี้นะ นี่คือจุดปลายส่วนโค้งของมุมพายเรเดียนนะคะ เวลานักเรียนหาค่าของ cos นะคะอ่ะ cos x y sin ใช่ไหมคะ ค่า cos ก็คือค่าของ x นั่นเองนะคะ ก็คือลบหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ cos ศูนย์องศานะคะ cos ศูนย์องศาเนี่ยก็คือจุดสตาร์ทเลยใช่ไหมก็คือจุดนี้นะคะ cos ศูนย์องศานักเรียนก็คือค่าของ x ตรงจุดปลายส่วนโค้งของมุมศูนย์องศานั่นเองนะคะ ได้เท่ากับหนึ่งนะคะ อ่ะหนึ่งนะ คูณกับ ค่า cos สองพายนะคะ อยู่ตรงฝั่งขวามือเหมือนกันนะคะ จุดปลายนะคะ ส่วนโค้งของสองพายนะคะ อยู่ที่พิกัดหนึ่ง ศูนย์นะคะ ค่า cos เป็นค่า x ก็คือได้เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อมา cos ห้าพายนะคะ cos ห้าพายเนี่ยเป็นพายแบบคี่นะคะ พายคี่เนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ จุดปลายส่วนโค้งก็จะอยู่ที่จุดลบหนึ่ง ศูนย์ ค่า cos เป็นค่า x นั่นเองนะคะ ก็ได้เท่ากับลบหนึ่งนะคะ คูณกันทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวคูณทีละคู่นะคะ ลบหนึ่งคูณหนึ่งนะคะ ได้ลบหนึ่งเนาะ คู่ด้านหลังนะคะหนึ่งคูณกับลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งนะคะ ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งก็ได้หนึ่งนั่นเองนะคะ เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้อสองกันบ้างนะคะ อีกรอบนะคะจะได้ชำนาญเนาะ จุดเริ่มต้นนะคะสตาร์ทที่จุด หนึ่ง ศูนย์ นะคะเป็นมุมสองพายเรเดียนนะคะ ถัดออกมาด้านบนนะคะด้านบนเนี่ยอยู่ที่พิกัด ศูนย์ หนึ่ง นะคะก็คือมุมพายส่วนสองเรเดียนนะคะ ซ้ายมือนะคะจุดปลายอยู่ที่พิกัดลบหนึ่ง ศูนย์นะคะ มุมพายนะคะก็คือคี่พายนั่นเองนะคะฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็คือคู่พายนะคะ ด้านล่างนะคะอยู่ที่พิกัด ศูนย์ ลบหนึ่งนะคะมุมสามพายส่วนสองนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูข้อสองเขาให้หาค่าของไซน์พายส่วนสองนะคะ cos พาย บวกกับไซน์สามพายส่วนสองนะคะแล้วก็ลบด้วย cos สองพายนะคะเริ่มเลยนะคะเริ่มจากหาค่าไซน์พายส่วนสองนะคะ จุดปลายส่วนโค้งของพายส่วนสองอยู่ตรงจุดนี้นะคะซึ่งมีพิกัด ศูนย์ หนึ่ง นะคะเพราะฉะนั้นค่าไซน์เนี่ยค่า y ถูกไหมนะคะไซน์พายส่วนสองนะคะก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะะใส่เอาไว้ก่อนต่อมานะคะค่าของ cos พายนะคะ มุมพายเรเดียนเนี่ยนะคะมีจุดปลายอยู่ที่จุดตรงนี้นะคะจุดปลายส่วนโค้งเพราะฉะนั้นเนี่ยพิกัดของจุดปลายเนี่ยคือลบหนึ่ง ศูนย์นะคะค่า cos เป็นค่าของ x นะแสดงว่า cos พายนะคะมีค่าเป็นลบหนึ่งนะคะ ลบหนึ่งนะนะคะค่า x บวกกับนะคะไซน์สามพายส่วนสองนะคะนักเรียนจุดปลายนะคะของส่วนโค้งที่ยาวสามพายส่วนสองอ่าหรือมุมสามพายส่วนสองเรเดียนนะคะมีจุดปลายอยู่ตรงนี้นะคะก็คือจุดศูนย์ ลบหนึ่งนะคะถ้านักเรียนต้องการหาค่าไซน์สามพายส่วนสองนะคะนักเรียนก็ดูที่ค่า y นั่นเองนะคะ ค่า y นะ ก็ได้เป็นลบหนึ่งนะคะ ลบกับ cos สองพายนะคะมาดู cos สองพายอยู่ฝั่งขวามือเนาะนะคะจุดปลายส่วนโค้งที่ยาวสองพายนะคะหรือมุมสองพายเรเดียนเนี่ยนะคะมีจุดอยู่ที่ หนึ่ง ศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่า cos นะคะก็คือค่า x เนาะ อ่าค่า x ตรงจุดปลายนะคะก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะอ่าก็ได้ หนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวครูคูณกันให้เรียบร้อยนะคะหนึ่งคูณกับลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งนะคะบวกกับอ่า บวกกับลบหนึ่งนะคะแล้วก็ลบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะกลายเป็นลบหนึ่งบวกลบหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งนะคะได้ลบสามนั่นเองนะคะเรียบร้อยนะคะสองข้อต่อมานะคะไปดูข้อสามกันบ้าง ในข้อสามนะคะเขาบอกว่าให้เรียนหาค่า cos พายส่วนสามนะคะคูณไซน์พายส่วนหกลบด้วย cos พายส่วนหกนะคะคูณ cos พายส่วนสามนะคะอันนี้นะคะที่ครูไม่ได้วาดวงกลมเพราะว่า เราจะหาค่า sin cos tan นะคะของพายส่วนสามพายส่วนหกนะคะแล้วก็พายส่วนสี่นะคะจากมุมสามสิบองศานะคะสี่สิบห้าองศาแล้วก็หกสิบองศาอย่างที่เราเคยคุยกันไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็ต้องจำให้ได้นะคะอ่ะทวนนิดนึงนะคะพายส่วนสามเนี่ยเราบอกว่ามีค่าเท่ากับกี่องศานะ อ่ะหกสิบองศาครูบอกแล้วนะคะเพราะว่ามันจะสลับกันนะถ้าเกิดมันส่วนสามตรงนี้ก็ต้องเป็นหกใช่ไหมคะ พายส่วนหกเนี่ยมีค่าเท่ากับสามสิบองศานะคะะสลับกันอีกเหมือนเดิมนะคะและสุดท้ายนะคะพายส่วนสี่อ่ะพายส่วนสี่นะคะก็คือสี่สิบห้าองศานั่นเองนะคะ เริ่มจากคอสพายส่วนสามนะคะก็คือคอสหกสิบองศานั่นเองนะคะทำยังไงนะคะนักเรียนก็หาค่าคอสหกสิบองศามานะคะซึ่งก็คือหนึ่งส่วนสองนะคะ เดี๋ยวครูเขียนแบบนี้ดีกว่านะคะ คอส หกสิบองศานะคะก็คือหนึ่งส่วนสองนะ ต่อมานะคะไซน์พายส่วนหกนะคะพายส่วนหกเนี่ยมีค่าเท่ากับสามสิบองศานะคะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนอยากหาค่าไซน์พายส่วนหกนักเรียนก็หาค่าไซน์สามสิบองศานะคะ ไซน์สามสิบองศานะคะซึ่งไซน์สามสิบองศานะคะก็คือหนึ่งส่วนสองนะคะ ลบกับคอสพายส่วนหกอ่าเหมือนเดิมนะคะพายส่วนหกก็คือสามสิบองศานั่นเองนะคะคอสสามสิบองศานะคะ ลบกับคอสคอสสามสิบองศาได้เท่ากับรูทสามส่วนด้วยสองนั่นเองนะคะ คูณกับคอสพายส่วนสามนะคะนักเรียนคอสพายส่วนสามก็เป็นค่าเดียวกันกับคอสหกสิบองศานะคะ ซึ่งก็คือ หนึ่งส่วนสองนะคะอ่าแบบนี้นะคะะคำนวณให้เรียบร้อยนะคะ ซ้ายมือนะคะหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสองนะคะได้หนึ่งส่วนสี่นะคะลบกับรูทสามส่วนสองนะคะคูณกับหนึ่งส่วนสองก็จะได้เป็นรูทสามส่วนสี่นะคะ ถ้าส่วนเท่ากันนะคะนักเรียนสามารถเอาตัวเศษเนี่ยตัวข้างบนเนี่ยมาบวกลบกันได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดนักเรียนเอาจำนวนเต็มนะคะไปลบกับแต่ถ้าเกิดนักเรียนเอาจำนวนเต็มนะคะไปบวกหรือลบกับจำนวนที่อยู่ติดค่า square root เอาไว้นะคะนักเรียนก็เขียนแยกกันเลยนะคะแบบนี้หนึ่งลบรูทสามนะคะทั้งหมดส่วนด้วยสี่นะคะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะนักเรียน ไปดูด้านล่างกันบ้างนะคะข้อที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าให้เรียนหาค่าสามแทนยกกำลังสองพายส่วนหกอ่านักเรียนต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะคะ ค่าของ tan ยกกำลังสองแล้วก็มีพายส่วนหกแบบนี้นะคะ หมายถึงว่าอ่าก็คือ tan ของมุมพายส่วนหกนะคะ และค่อยยกกำลังสองแบบนี้นะคะ ห้ามไปจำผิดนะนะคะ นักเรียนอย่าไปจำว่าเป็น tan พายส่วนหกแล้วยกกำลังสองตรงนี้นะคะ ไม่ใช่นะนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องหาค่า tan พายส่วนหกออกมาเนาะแล้วก็ยกกำลังสองอ่ะทีนี้นักเรียนมาลองทำดูนะคะสามคูณกับ tan พายส่วนหกนะคะ อ่ะอันนี้ครูทวนให้ดูนะคะ ถ้าเกิดพายส่วนหกเนี่ยมันก็จะอยู่มุมแบบนี้เนาะสามสิบองศานะคะพายส่วนหกเท่ากับสามสิบองศาใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้น tan พายส่วนหกนะคะ นักเรียนก็หาค่าของ tan สามสิบองศา ซึ่งก็ได้เท่ากับหนึ่งส่วนด้วยรูทสามนะคะ เดี๋ยวครูเขียนหนึ่งส่วนด้วยรูทสามอยู่ด้านในเนาะ แล้วก็ยกกำลังสองนะคะ เพราะว่ามันยกกำลังสองแบบนี้ก็คือหาค่าออกมาแล้วนักเรียนค่อยยกกำลังสองทีเดียวนะคะ ต่อมาลบกับ เซกพายส่วนหกทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เช่นเดียวกันกับเมื่อกี้นะคะ นักเรียนก็ต้องหาค่าเซกพายส่วนหกได้จากเซกสามสิบองศานะคะ ซึ่งถ้าเกิดเห็นเซกเนี่ยนักเรียนต้องนึกถึงอะไรคะ นึกถึง cos นั่นเองนะคะ เป็นส่วนกลับของ cos เนาะ cos สามสิบองศานะคะ เท่ากับ รูทสามส่วนสองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดนักเรียนต้องการหาค่าเซกสามสิบองศานะคะ นักเรียนก็กลับกันนะคะ ก็คืออ่ะสองส่วนด้วยรูทสามนั่นเองนะคะ แบบนี้อ่ะบวกกับโคเซกสามพายส่วนสองนะคะ นักเรียนไปดูวงกลมนะสามพายส่วนสองจุดปลายของส่วนโค้งที่มีความยาวสามพายส่วนสองนะคะ มันก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้เนาะ อยู่ที่พิกัดอะไรศูนย์ลบหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถ้านักเรียนต้องการหาค่าโคเซกนักเรียนก็ต้องนึกถึงอะไรคะ โคเซกเป็นส่วนกลับของไซน์ใช่ไหมคะ นักเรียนต้องหาค่าไซน์ให้ได้ก่อน ทีนี้นักเรียนมาดูตรงนี้นะคะ ไซน์ต้องเป็นค่าของ y ใช่ไหมคะ ค่าของ y ในพิกัดของจุดปลายส่วนโค้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไซน์นะคะอ่ะเขียนก่อนนะ ไซน์สามพายส่วนสองนะคะ มันก็มีค่าเท่ากับ ลบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโคเซกสามพายส่วนสองนะคะ ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยลบหนึ่งนั่นก็คือลบหนึ่งนั่นเองนะคะคำนวณออกมานะคะ อันนี้ได้ยกกำลังสองนะคะ รูทก็จะหายไปกลายเป็นหนึ่งส่วนสามนะคะ ลบกับ สี่ส่วนสามนะคะ บวกกับลบหนึ่งคำนวณนะ ตรงนี้นะคะ พจน์แรกเลยสามคูณกับหนึ่งส่วนสามนักเรียนตัดทอนได้นะคะ กลายเป็น หนึ่งนะคะลบสี่ส่วนสามนะคะบวกกับอ่ะเปลี่ยนจากบวกลบหนึ่งนะคะก็เป็นลบหนึ่งอย่างเดียวเลยเนาะเอาวงเล็บออกนะคะหนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งตัวนี้นะคะหนึ่งลบหนึ่งนะคะก็ได้ศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือเฉพาะตรงกลางนะคะก็คือลบสี่ส่วนสามนั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวนักเรียนอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดนะคะ